รหัสกระเป๋าใบนี้คือ FO ค่ะ FO นะคะ FO ฐานกระเป๋าค่ะอยู่ที่ 4.8 นิ้วนะคะความสูงค่ะอยู่ที่ 3 นิ้วครึ่งค่ะคุณพี่ใบนี้ เดี๋ยวทดลองใส่ของไปพร้อมๆกันเลย ใบนี้เป็นงานหนังโทโกนะคะ หนังโทโกเนื้อของเขาจะเป็นงานเนื้อ matte ใช้ไปใช้มาหนังเขาจะค่อยๆเงาเองเนาะ งานกระดุมเป็นสีเงินค่ะ คุณพี่เป็นงานกระดุมแป๊กสีเงิน ใบนี้หน้าตารูปร่างเขาแบบมินิมอลแล้วก็น่ารักมากเลยอ่ะคุณพี่เปิดไปด้านใน อันนี้ตัดเย็บน่ารักนะคะ ตัดเย็บสวย ช่องการ์ด3ช่อง ด้านหน้าตรงนี้ใส่ธนบัตรพร้อมเหรียญได้เลย ผ้าซับในเป็นงานผ้าทอลายก้างปลาสีครีม กัญญาขออนุญาตทดลอง ให้ลูกค้าดู ช่องการ์ดคือเสียบการ์ดได้อยู่แล้วเนาะ เสียบการ์ดได้อยู่แล้ว ช่องธนบัตรคุณพี่ พับครึ่ง ใส่แบงค์พันพับครึ่ง โอเค มันไม่ชนนะคะคุณพี่ เพราะฉะนั้นแบงค์พันนี่คือใส่ได้หลวมๆพับครึ่ง คุณพี่กูทำสวัสดีนะคะ ช่องการ์ดคือเสียบได้1,000,000%นะ ช่องการ์ดคือเสียบหลวมค่ะคุณพี่กัญญาให้ดูนี่ ช่องการ์ดเสียบหลวม ใบนี้ 490 บาท ใครที่ใช้กระเป๋าสะพายไซส์ 8 นิ้วครึ่ง ไซส์ 9 นิ้ว คุณพี่ติด item แบบนี้เอาไว้นะคะ การ์ดใส่ได้แบบเบาๆ 3ใบ ใส่เหรียญกัญญาขออนุญาตลองทดลอง ใส่เหรียญใส่ธนบัตรลงไปในช่องเดียวกันนะคะ ติดกระดุม ไม่เหมาะกับเหรียญ <laughs> ทำให้ลูกค้าดูก่อน ธนบัตรและการ์ด แอดมินตกใจเสียงอะไรแป้งนะคะอ่ะคุณพี่ อันนี้คือเบาๆ การ์ดและธนบัตร การ์ดและธนบัตร 490 บาทนะคะ 490 แม่ค้าส้นนะอ่ะคุณพี่รหัส FO คุณพี่งานสีพาสเทลทั้งหมดเลย ใครที่ชอบงานมินิมอลน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ใส่ธนบัตรแล้วก็ใส่การ์ดเนาะอ่ะคุณพี่ FO เหลืองค่ะ FO เหลือง 490 บาท FO เทา เทานี้สวยนะ เทานี้สวยเลย FO เขียว เขียวเลมอนค่ะ แล้วก็ FO ชมพูนะคะ ด้านในนี้ตัดเย็บด้วยหนังนะคะ ช่องที่เป็นช่องการ์ดตัดเย็บด้วยหนัง